โอ้สบายดีสบายดีสบายดีเด nah, ้อสวัสดีพ่อพี่น้องทุกทุกคนวันนี้ไอรอนมาบ้านพี่น้องเลยมาเห็ดมาเห็ดขมเอาวะเอาขมเอาเอาไปขายาไอรอนมันก็ใช่วาเอามาเห็ดขมเอาเลยเอาไปขายอยู่ตลาดพี่น้องเอ้ยเสื้อกางเกงตลาดเสอกินเป็ดอกไม้ตามบ้านบ่โอ้แม่เนี่ยมันพ่อเป็นมือตลาดเห็น ไปตลาดเหมือนเห็นเขาขายขมเอาข้างๆจะขายดีขายดีกว่าขมบุญเหรอขายดีกว่าขมบุญเนาะมาเนี่ยไอรอนแล้วกับชิม่าเห็ดขมเอาพี่น้องเลยป๋าถูรูมือเองด้วเนาะสุดยอดเลยๆเด็กคุณแม่สช่ไดีสช่ไดีพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งเล็กน้อยข้าวเกี๊ยวค่ะเกี๊ยวโปเป็น เกี่ยวเป็นอยู่ตีเป็นอยู่ดอกเกี่ยวอย่างเป็นโบกแยกตัวอ่อนตัวแก่มันมีตัวอ่อนตัวแก่น่ะมอมเองนี่น้องข่ามอ๊ตัวนี้มันจะอ่อนซึมนี่ชุบแล้วท่านไหนท่านไหนต้องเกี่ยวหรอกพี่น้องเขาชุกเลยก็ได้ผลมันยังตกอยู่บางสัดนี่ก็ตกว่าลงเกี่ยวกับมันสีบ่อแห้งเนาะ เย้าใยกันตีใ่บอใจขื่อขว่อใจื่อแสกนี้เอาเพ่ของเขาบอไดอัน มาเสียชีวิตหรอกหรอกเรื่องเดียวฮ่าฮ่าฮ่าน้องเท่เฟี้ยงเขาคือมาหลังผ่อนชักสัมมาเมนเกิดโบกเกิดปวดใจน้อยๆเกิดโบกกามิ พี่มาอวยมาทางนี้นะน้อยนี่เออเอาไปเบิร์ตหนินนี้บอเออเออมัดเอามัดมัดเข่าเพราะท่านเป็นสมบูรณจ้าเออแน่แน่มัดเข่าเพรเป็นแน่น้ำเคียงมัดเข่าเพรเป็นแน่มัดเข่าเพรเป็นเอาในหน้อยเนาะแม่ มัดใหนน้มันแน่นมันกราหูดจังบ่ม,ดดมัดได้น้อยรอดนล้มัดได้น้อยก็ดีเวิร์ดกับมอ่ะก็ดีเบิร์ดเมื่อกี้เอาเบิร์ดนี่งเวิร์ดหนึ่งจเ,เอาเวิร์ด,รดนั้นชอ็อดออกเอาลายอยู่ห้ยกะไล่หันได้เหยืย่อหันบ่ออได้มันบเ่เพราะเออชอด

ตอดตเกี่ยวก็นนาพี่นลังเนาะเจอกันตอนเกี่ยวเลี่ยโอเคไปเกีวไหมนี่เนียน,นีเออมองเห <ผม S 1> ็นมันเกี่ยวเออปาโดนจะถือ่อเนีน,น,นี่พอดีนะ Thôi đi ngạm Ừ, tọc quá nè Tâm tâm Nhắc yêu chẳng mình à. đó, mình thì hủy vâng. nhạc Hãy ta ตามสิเด็กินพี่้องเออขมเอาเลยยได้ขันตอนได้ขันตอนขันตอนตกระาะเตอนขัวก็เมันกมนะคะเขาโดหนึ่งามติามันกระอีนะดจานซีฟังง่ายนหาพันซันี้กินกินนกิี่งกรอีกมันแพเนาะงเห็ดอีกเขาก็

ไปเ็ดาเกี่ยว,แวนะอ,อแะเนาะพพี่น้องได้เติบเซำนี่พอพดีพงะพอดีพงะดนเกินไป่ได้เกินไปอืมได้ๆมันก็นตาเมื่อยที่้ำเยตัวนี้ประมาณ สองเบือไปไหมนนยังไปไม่สองเบือมึงเขา่าไป่น้องเลยจุดนี้มันพลีเกีียวเยด้อแต่ว่าวัฒน์ในรงเกี่ยวเนาะผลมันยังบอกอำนวยความสลวกให้หลังจากนี้ฮะก็จะเอาไปพูดเนาะ มันยังเคียวอยู่เคียวอะไรแต่เคียบอะไอม่อดีหอบไปหูเนาะพี่น้องหอมไปพี่น้องเลยหอมไป บาทสแตนแล้วมีแนวหูดเขาท่าเงี้ยมพ้นเนี่ยน,น,น,นี่อยากเนี่ยเนอะคืออยู่ในาหาด,ดแล้วหรือแหละเขอเป็นเน,นี่ยพ้นถาจะกระหูดคือกะห่ <c oughs> อาคนละห่อไป เนี่ยบะถ้าจอมีแนีหูเขาเดียจะคล้องแร้วางไว้วงไว้ไว้แล้วเฮ้เจอแล้วเงินลเร <c oughs> บ้านมีอันเดียวเนี่ยได้บ้านก็ได้บ้านมีอันเดียวเสือดหายอย่างเนาะเบือมันเบื่อเียบสองคนมันยังอเคเองเนาะนี่แหละนี่เดือดเดือลังเดิมลังเดิมลังเดิม เแก่พูดกับเมาแล้วติ๊กิก็พูด,น,น,ด,น,น,ดนั่นแหละพูดเขาเนี่ยนี่นะเชิงมือพูดเขาอันนี้เอามาดใจพูดโดยกับเมามันสิมือในเด,ด้อพี่น er, ้อง

ตังเดอม่น้อหยบเอานี่หยบมชิจรางรดฝ่นเข้ามาพี่มาชิจางรถฝนมาฝ่นไหนตายปัดฝุ่นมังได้ลายเนาะแต่วาบน้อยดีอ่ะี่แม่มันกรเลปุ๊ไปอย่าน้ต้อง มันยังท่าก็ได้เก็บอันนี้มันออกก่อนอ,อ่ะตะกี้โอ้ยเขาดีไปหลายแท้วะนี่เมีแต่เขาดีป้าโดโถอย่าเด้ดอมันแมนเบิดบ่บดใบห้เขาอือสิบ่มั้เดี๋ยวว่าขาวมันออกเุ่นเอาให้มันกินงามก่อนจังเอาถิ่ม ขอดีบไว้หัหนห่วยมันสิได้กินอมีวอ้อข้าวหมองหลนะังจากขูดแล้วเนาะพี่น้องเต็มกระปุกเสาาียมาเบืออข้าวดีบออกคือใส่นหนาขอดีบมันพุเอาเอาข้าวดีบบอกว่าก็จะไปนหนึ่งพี่น้องหนึ่งก้อนเนาะหนึ่งเดือกรครัวครัวแล้วก็ตั้ม<อ>มอหนึ่งนะ้ำหนึ่งก้อนหนึงเอาไปขูด มันจังหอมมันจังสุกเจ้าขัวมันหมดเสุกห่อนหน้าอย่างไรอ๋อแม่เนี่ยเนี่ยเจ้าขัวยังคนไปคนมามันหมดเลยสุกหออไหนพราะก่อนกินข้าวมาบัได้บบัดยิงแต่เถาะมันบสุกมันต้องหนึ่งมันสุกก่อนถ้าจังเอามาขวานว่ามันตับอืมวัดเถอเบัดไปเกินเครื่องหัวจ้าเข่าดิพ่อพี่น้องเลยเออ เดี๋ยวเขาดีบออกเนาะเอามาใส่ป้าไหวตะเข่าตึงขั้นเขา่าตึงมันจะจมเนาะนี่เดจะเป็นมิดแน่ยนี้ด้วยเนาะคนๆๆเขียน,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 นมาไปขายพี่น้องจะติดตามหน่อยเด้อติดตามอยู่สองแอรเพื่อนเนอะเพื่อ <c oughs> นจะเอาไปขายเนาะประเทศแล้วพี่น้องเลย งมีอุตสาหาเห็ดเข่าเมาไปขายเนาะอุตสาหาเลยตัวนี้บนโบลลงทุน่นยังลงทุน่นแตงเหือแห้งเนาะมีแต่เหือแห้ง<อ>กับเขา่ากับเขา่าใน, <c oughs> น,นหน้าคล้องนี่มีแมนเมนกะเช็ดไปแห่ไอรอนเพิ่มไปขายไปติดตามส้มส้มอยุดสงองไอเพิ่นเนอเพะนสิภาณอุ้มคิ้วนุ้มคิ้งต่แล้วแต่แล้วไปขายนะฮะหลอกขายข่าเมาแจักสิขาดจังเบาขา ก็มางามอยู่สี่ยันขาดไว้ประตูอ,อ,อยู่ดอกพี่น้องไงตัดเหตุเห็นแล้วน,ะ,นะ้องเนาะแต่กาสำหรับคลิปนี้ก็สิจบก่อนเดอ้อพี่น้องเจออีพี่ใหม่เจอพี่นามพี่น้องน้อขอร์ดไลา์ขันตอนนาย์แมนวากาธาสิไทยลายขันตอนครบเบิร์ตมันเกิดเงี้วโพน้องขี้ขันตัดพี่น้องเอ,อ้ยเทไรก็อย่าลืม,ลดมกดไลค์เด้อกำลังใจพี่น้องแมน คอมเมนต์มาใลน์ไลนเดิมพี่น้องเอซทุกคนหักแพงคือเก่าสบายดี